ห้าเทคนิคทำให้เขาอยากจีบคุณ หนึ่ง. พัฒนาตัวเองให้ดูมีค่าในสายตาผู้หญิง แต่งตัวดูดีสะอาด ไม่จำเป็นต้องหรู แต่ให้ดูใส่ใจ บุคลิกมั่นใจ ยิ้มง่าย ดูเป็นมิตร มีความสามารถหรือเรื่องที่เป็นจุดเด่น สอง. ใช้พลังเข้าถึงง่าย ไม่ทำตัวเป็นคนปิดกั้นเกินไป แสดงออกว่าเปิดรับการพูดคุย เช่น สบตา ยิ้มตอบ ผู้หญิงจะรู้สึกว่า เข้ามาคุยแล้วไม่โดนปฏิเสธ สาม. สร้างความน่าสนใจ curiosity มีสไตล์เป็นของตัวเอง เช่น งานอดิเรก เที่ยว ชอบดนตรี กีฬา แชร์เรื่องราวบางอย่างในโซเชียลหรือวงสนทนา ให้เขาอยากถาม อยากรู้จักเพิ่ม สี่. ส่งสัญญาณเชิญชวนเบาๆ คุยเป็นกันเอง แต่ไม่รุกแรง ถอยจังหวะเล็กน้อย เช่น แกล้งหยอดให้เขาต้องเริ่มถามกลับ ผู้หญิงบางคนจะตีความว่า เขาเปิดทางให้เราเริ่มจีบได้ ห้า. ให้พื้นที่ให้เขาเป็นฝ่ายเริ่ม อย่ารีบแสดงออกมากเกินไปจนปิดโอกาส เช่น แสดงความสนใจคร่าวๆ แล้วหยุด เขาจะรู้สึกอยากเดินเข้ามาเอง ถ้าผู้ชายทำตัวให้ดูมีคุณค่า เข้าถึงง่าย และทิ้งช่องว่างให้ผู้หญิงรู้สึกว่า จีบได้ โอกาสที่ผู้หญิงจะเป็นฝ่ายเริ่มจีบก่อนก็จะมีมากขึ้น